บลบคลิปทันทีนะคะ กับเปลี่ยนป้าเป็นนางพญาด้วยท่าถือกระเป๋าง่ายๆ วันนี้ครูฟิลลิ่งมาแก้ไขไลฟ์สอนคราวที่แล้วนิดนึง เพราะว่าเหมือนคราวที่แล้วมันสะดุดสะดุดเนาะแล้วก็ตกตะกักแล้วก็มาไม่เป็นไรวันนี้ให้ปัญญาใหม่ แล้วก็วิวสวยเดี๋ยวให้ดูวิว แต่ว่าทางนี้แสงดีกว่านะคะ สอนไปด้วยได้รับบรรยากาศดีๆไปพร้อมๆกันด้วยโอเคเดี๋ยวฟิลลิ่งขอวางขวาขาตั้งกล้องใหม่นะใครเข้ามาแล้วอยากเรียนคอมเมนต์111ก่อนเลยค่ะ มีใครอยากรู้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องเรียนท่าถือกระเป๋าทำไมท่าถือกระเป๋าถึงทำให้คุณกลายเป็นนางพญาคอร์สนี้แพงมากๆนะ แต่ครูฟิลลิ่งมาให้ปัญญาสอนฟรี เพราะว่าหลังจากที่ครูฟิลลิ่งทำคลิปสอนเกี่ยวกับท่าถือกระเป๋าไปให้คุณเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มค่อนข้างเยอะมากๆทำให้ฟิลลิ่งทราบปัญหาว่าอ๋อปัญญาดีๆในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีค่ะ ปัญหาเชื่อมต่อมีอีกแล้ว ตรงนี้เน็ตดีละไม่เป็นไรโอเค so สิ่งที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงระดับราชวงศ์ elegance lady หรือว่าผู้หญิงที่เขาอยู่ใน high status ระดับที่เป็นต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Queen Elizabeth Kate Middleton รวมไปถึงราชินีในราชวงศ์อื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็มา background มาจากเป็นผู้หญิงสามัญชนธรรมดาเหมือนกันนะคะ พอพวกเธอได้แต่งงานเข้าสู่ราชวงศ์พวกเธอก็ต้องเรียนสิ่งเหล่านี้ ซึ่งคุณกำลังจะได้เรียนสิ่งเดียวกับที่ราชินีระดับราชวงศ์ประเทศกำลังเรียนกันที่ครูฟิลลิ่งแทบจะเป็นครูคนเดียวในประเทศไทยเลยที่สอนเรื่องถือกระเป๋าแบบที่ถูกต้องจริง ๆนะคะ สิ่งที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้มันเป็นกฎในการถือกระเป๋านะเป็นกฎเลยนะคะเขาเรียกว่า etiquette นะคะ etiquette bag เป็นแบบ intercontinental modern intercontinental โอเค so โอเคขอโทษปรับภาษาไทยก่อน หลังจากที่ทำความรู้ไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็มีคอมเมนต์ ก็น่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้ฟลิงรู้ถึง สิ่งที่เพื่อนๆกำลังขาดนะคะ บอกว่าถ้าทำสิ่งที่ฟิลลิ่งสอนไม่ว่าจะเป็นท่าถือกระเป๋า หรือท่าวางกระเป๋า แล้วทำตามฟิลลิ่งอ่ะแล้วจะรวยขึ้น ฟิลลิ่งพูดเลยเอาไปฝึกลองทำวันนี้สักหนึ่งท่าฟิลลิ่งบอกเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทันทีฟิลลิ่งการันตีว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ถามว่าทำแล้วเงินเข้าในบัญชีเพิ่มไหมแน่นอนนะคะ บวกกับ skill อื่นๆ แต่สิ่งแรกที่คุณทำในวันนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองก่อนทำให้คุณประกาศกับโลกใบนี้ว่าคุณเป็นใครแล้วกำลังจะไปที่ไหน เป็นการดึงเอาคุณในอนาคตเนี่ยเข้ามา ถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่ดูดีมีระดับหรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเอาบทเรียนฟรีๆในวันนี้ปัญญาดีๆในวันนี้ไปทดลองทำง่ายๆก่อนเลยไลฟ์นี้จะอยู่ในกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็ถ้าหลังจากที่ออกคอร์สไปแล้ว เดี๋ยวจะมี เปิดลงทะเบียนเรียนเพราะมีมาดามอยากจะเรียนแบบส่วนตัวอยากเรียนแบบจริง ๆ จังๆนะคะฟลิงก็เปิดไปแล้วถ้าใครอยากสนใจเดี๋ยวฟลิงจะบอกโปรให้ท้ายคลิปแล้วกันโอเค วันนี้มาเริ่มเรียนกันเลยท่าจริงๆอ่ะง่ายมากๆฟลิงอย่างที่ฟลิงบอกฟลิง confirm นะฟลิงรู้ว่าถ้าคุณไปฝึกทำชีวิตคุณจะเปลี่ยนเพราะชีวิตฟลิงเปลี่ยนมาแล้วจากผู้หญิงธรรมดาเป็นเด็กต่างจังหวัดนะเรียนต่างจังหวัดเรียนโรงเรียนวัดด้วยแต่เป็นวัดคาทอลิก <laughs> <laughs> Story ดีมากเลยฟิลลิ่งเป็นเด็กเรียนโรงเรียนวัดนะแต่โอเคเป็นแบบคาทอลิกที่อยู่ห่างไกลกรุงเทพฟิลลิ่งโชคดีที่ฝั่ง daddy และฝั่ง mommy เนี่ยมีความแตกต่างกันนะฟิลลิ่งก็ได้เรียนเรื่องพวกนี้บ้างนิดนึงนะคะพื้นฐานเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารแต่สิ่งที่ฟิลลิ่งกำลังจะสอนคุณต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ฟิลลิ่งเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นเข้ามาง่ายๆอย่างต่อเนื่องฟิลลิ่งก็เลยบอกเลยว่าฟิลลิ่งการันตีว่ามันทำได้จริงๆนะ นอกจากจะช่วยคุณให้ดูดีมีระดับแล้วคุณรู้สึกดีกับตัวเองแล้วยิ่งคุณรู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่แล้ว รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ perfect คนที่ดูดีมีระดับแล้วถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะอยู่ตรงไหนก็ตามอ่ะ ใครก็อยากจะเข้าหาคุณจริงไหมโอเคถ้าใครชอบไลฟ์นี้นะคะให้กดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ฟิลลิ่งขอค่าครูนะขอคนเข้ามาอีกสักพักหนึ่งคนละ1ไลฟ์1 save 1แชร์นะคะขอค่าครูเป็นคนหนึ่งแชร์เดี๋ยวฟิลลิ่งจะเข้าเนื้อเรื่องเลยขอคนมาดูไลฟ์สัก20คนก่อนวันนี้แบบ ไวบ์ดีนะเดี๋ยวไลฟ์จบฟิลลิ่งจะจบไลฟ์ฟิลลิ่งจะให้ดูวิวความสวยงามด้วยตอนนี้คืออยู่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นวิวแบบ top view ในกรุงเทพมหานครเลยนะคะอ่ะ10คนแล้วเริ่มสอนเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวแสงมืดเดี๋ยวเราจะไม่ได้เรียนนะอ่ะฮะก่อนที่จะไปเรียนท่าถือสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้คือถ้าคุณอยากจะออกจากบ้านให้ดูดีมีระดับเนี่ยคุณต้องเลือกสีกระเป๋าให้ถูกต้องก่อนมารยาทในการเลือกสีกระเป๋าให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นงานกลางวันหรือว่างานกลางคืนไม่ว่ากระเป๋าของคุณจะเป็นไซส์แบบไหนหรือว่าทรงแบบไหนนะคะให้เลือกสีกระเป๋าก่อนออกจากบ้านนะเช็คก่อนเลยว่าสีกระเป๋าน่ะ match กับสีเสื้อผ้าไหมตามที่ฟิลลิ่งเรียนมานะคะเขาเรียก modern etiquette ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าเนี่ย ให้ matching อยู่แค่2อย่างก็คือ matching กับเข็มขัดกับรองเท้าวันนี้เดี๋ยวถอยออกมาให้ดูรองเท้าวันนี้ใส่รองเท้าสีดำเป๊ะพอดีเลยสอนได้มี2ไลฟ์ นะคะโอเคมา แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เข็มขัดและกระเป๋าที่ถือในวันนี้คือสี ดำเห็นไหม โอเค ซึ่ง นะคะโอเค คุณก็จะเห็นว่าฟิลลิ่งเปลี่ยนกระเป๋าอยู่บ่อยๆเปลี่ยนกระเป๋าอยู่บ่อยๆนะคะซึ่งใช้กระเป๋าอะไรก็ได้ที่คุณสะดวกนะก็จะมีฟิลลิ่งจะมี base สี ครีมสีน้ำตาลสีดำแล้วก็จะมีสีน้ำตาล2ใบนะคะให้ดูเครื่องแต่งกายของคุณในวันนั้นคืออะไรเข็มขัดกับรองเท้า ถ้าเข็มขัดวันนั้นของคุณสีน้ำตาลให้เปลี่ยนกระเป๋าเป็นสีน้ำตาลถ้าวันนั้นเข็มขัดของคุณสีดำให้เปลี่ยนเป็นสีดำและอย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าเป็นสีดำด้วยนะคะมี2ไลฟ์ฟิลลิ่งแต่งตัวโชคดีมากเลยได้ไลฟ์2ไลฟ์เพราะว่าแต่งตัวคนละแบบกันนะคะ อ่ะ ให้ทวนก่อนเลยเผื่อใครมาเรียนย้อนหลังกฎข้อแรกคืออะไรให้เลือกสีกระเป๋า match กับสีเสื้อผ้าเข็มขัดแล้วก็รองเท้าวันนี้ครูฟิลลิ่ง10เต็ม10 10เต็ม10ไหมใครคิดว่า10เต็ม10คอมเมนต์มาหน่อยค่ะฟิลลิ่งไม่เห็นคอมเมนต์นะคะฟิลลิ่งไม่เห็นคอมเมนต์นะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันโอเค แล้วกฎข้อ2นะคะให้เลือกกระเป๋าไซส์ที่กำลังดีเนาะใส่ของได้เยอะแต่ไม่ดูรกเดี๋ยวจะให้ดูข้างในแป๊บหนึ่ง นี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาหยิบอะมันจะหยิบง่าย แล้วเวลาตอนที่ล้วงเข้าไปแล้วล้วงออกมาถ้ามันดูไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่เก๊ๆกังๆนะคะ ให้เลือกกระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะเพราะผู้หญิงพะรุงพะรังใช่ไหมอาจจะไม่ต้องจำเป็นใส่ของได้เยอะก็ได้เพราะผู้หญิงเป็นคนที่ ไปนู่นไปนี่บ่อยๆ อาจจะต้องใส่ของที่จำเป็นเยอะไม่ว่าจะเป็นไมค์ขาตั้งกล้องกระเป๋าสตางค์กุญแจรถกุญแจบ้าน ตุ้มหูแบบมีเยอะมากนะคะ ให้เลือก ข้างในที่มีช่องเยอะๆพอสมควรเนาะจะได้หาของง่ายเดี๋ยวฟิลลิ่งแอบให้ดูนิดนึง จะเห็นว่าข้างในเป็นไส้สีน้ำตาลนะคะ เพราะตรงนี้ของฟิลลิ่งถอดได้ฟิลลิ่งจะ base กระเป๋าอยู่2ใบนะนี่ นะคะ ถอดได้หาของได้ง่ายเวลาสมมติถ้าหยิบของก็จะ ดูสวยสง่าดูดีมีระดับเป็นการ train แล้วก็ fix ตัวเองไปในตัว นะคะ และข้อ3ก่อนจะไปเรียนค่าถือกระเป๋า10 10 10คุณครีมโฟกัสบอกว่า10 10 10ขอบคุณค่ะ สิ่งสุดท้ายนะไม่ว่าคุณจะใช้กระเป๋าอะไรใบไหนนะคะ กระเป๋าของคุณข้างในต้องสะอาดอยู่เสมอนะ ทั้งข้างในและก็ข้างนอกนะคะ ต้องสะอาดอยู่เสมอ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีสกปรก อันนี้คือ basic พื้นฐานก่อนจะไปเรียนจับ ท่าถือกระเป๋าเลยนะ แต่ก่อนฟูลิ่งบอกเลยฟูลิ่งเป็นคนที่พกของเยอะทำงานตลอดเวลาข้างในกระเป๋าฟูลิ่งก็เป็นคนที่รกเหมือนกัน รกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เปลี่ยนกระเป๋าแล้วให้ข้างในเนี่ยหยิบจับง่าย ข้างในก็ดูสะอาดขึ้นนะคะทำให้เวลาเรารู้สึกไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบดูดีอะเป็นคน perfect เพราะเราสะอาดตั้งแต่ในกระเป๋าถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นถูกต้องไหม อ่ะเสร็จทีนี้ ฟูลิ่งเป็นคนที่บิลเยอะมากนะคะฟูลิ่งจะต้องเก็บบิลเนี่ยเก็บบิลไปให้บัญชีดูตลอดเวลาฟูลิ่งจะเลือกถ่ายรูปแล้วก็จะเก็บบางส่วนบางวัน พอไปถึงที่รถเนี่ยฟูลิ่งก็จะเก็บบิลของฟูลิ่งไว้ในแฟ้มเลยเพื่อที่จะรักษากระเป๋าข้างในเนี่ยให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาคุณก็ฝึกทำได้นะ ค่อยๆฝึกนะคะอ่ะโอเค ในใครพร้อมจะเรียนท่าถือกระเป๋าแล้ว3ข้อเมื่อกี้เป็น basic เลยนะ ก่อนคุณจะไปเรียนท่าถือกระเป๋า คุณไม่สามารถถือกระเป๋าให้ดูดีก่อนได้ถ้าคุณไม่ได้ทำ3ข้อแรกนะคะ อันนี้ให้เป็นปัญญาให้ฟรีเลยนะอ่ะ ไหนใครพร้อมจะเรียนท่าถือกระเป๋าและวันนี้จะให้สัก2ท่าละกัน ใครพร้อมจะเรียนแล้วคอมเมนต์111เข้ามาหน่อยค่ะ นี่สอนฟรีเป็นปัญญานะไลฟ์จบลบคลิปนะ ใครอยู่ในไลฟ์คอมเมนต์111เข้ามาหน่อยค่ะ คอมเมนต์111เข้ามาหน่อย ถ้าใครพร้อมที่จะเรียนท่าถือกระเป๋าแบบเดียวกับที่ราชวงศ์เขาเรียนกัน คุณก็ทำได้ ท่านี้เอาไปทำแล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณสวยดูแพงขึ้นทันทีเลย ใครพร้อมจะเรียนแล้ว111คุณครีมโฟกัสบอก111อันนี้เป็นท่าไม้ตายที่ฟิลลิ่งใช้ทุกวัน ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน ใส่เสื้อผ้ายังไง คุณเอาท่านี้ไปใช้เลย ชีวิตคุณจะเปลี่ยน body language ทุกอย่างท่าเดินไหล่ของคุณจะเปลี่ยนทันที โอเค มีคนคอมเมนต์111แล้ว เริ่มต้นเรียนกันเลยนะคะ กระเป๋าเป็นอะไรก็ได้ที่คุณถนัด แต่แน่นอนว่าเวลาถือมันต้องดูดีนะฟิลลิ่งแนะนำเป็นไซส์7นิ้วนะ เพราะมันใส่ของได้เยอะ แล้วก็ไม่หนักด้วย เป็นอะไรก็ได้ที่คุณสะดวกนะฟิลลิ่งไม่ได้สอนให้คุณ ฟุ่มเฟือย แต่ว่าไม่ได้สอนให้คุณใช้ของที่ถูก ถูกต้องไหม อ่ะ โอเค โอเคท่าแรกนะคะ ท่าแรกนะกระเป๋าประมาณนี้นะอ่ะ ท่าแรกนะคะมีคน111เยอะเลยจะเป็นข้างซ้ายหรือว่าข้างขวาก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ฟิลลิ่งจะใช้ข้างซ้ายในการถือกระเป๋าเพราะว่าข้างขวาฟิลลิ่งจะใช้ทำอย่างอื่นเนาะ โอเคท่าคืองี้ ท่าคืองี้เนาะฝึกอย่างนี้ก่อนแล้ววางกระเป๋าลงไป ไม่เกินข้อศอกนะจำไว้ว่าห้ามเกินข้อศอกนะคะ แบบนี้ไม่เอาตี ให้แค่แบบนี้พอนะคะอยู่ตรงนี้ ไหนใครอยู่ที่บ้านลุกขึ้นยืนแล้วลองทำตามแขนท่านี้เลยทำตามแบบนี้ได้เลยนะคะอ่ะ วางตรงนี้ นี่อ่ะมือให้สบายสบายสะบัดสะบัดก่อน เริ่มมีคนละเริ่มมีคนจะมีเสียงแทรกสะบัดสะบัดนะคะแล้วก็ หงายขึ้นเสมอนะหงายขึ้นเสมอกำแล้วลองซ้อมเดินดู นี่ ถ้าทำท่าเนี้ย body language มันจะเปลี่ยนไหล่มันจะเปลี่ยนท่าเดินมันจะเปลี่ยนเองอัตโนมัติ ใครอยู่ที่บ้านลองทำตามดูได้เลย นี่ เห็นไหม ยืนอยู่เฉยๆก็สวยนี่ Hi Tim <laughs> พอดีเพื่อนมาดูไลฟ์ด้วยนะคะโอเคนี่ใครอยู่ที่บ้านแล้วดูอยู่นะลุกขึ้นยืนทำตามเดี๋ยวนี้เลยคุณไม่มีอะไรต้องเสียเลยดูไลฟ์ฟรีๆแต่ปัญญาพวกนี้มาจากอังกฤษนะฟิลลิ่งเรียนมาจากไมก้าเมเยอร์นะคุณได้ปัญญาดีๆฟรีๆลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อ่ะ อาจจะยังไม่ต้องใส่กระเป๋าก่อนก็ได้แต่ทำท่าให้เหมือนลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนมืออย่างนี้ มืออย่างนี้ ไว้ตรงนี้ตรงกลางระหว่างข้อศอกกับมือนะคะมืออันนี้ปล่อยสบายๆความขึ้นแล้วก็เดิน เป็นท่าที่ฟิลลิ่งใช้ประจำไม่ว่าจะเดินไปไหนก็ตามใส่เสื้อผ้าฟิลลิ่งใส่เสื้อผ้าดีอยู่แล้วแต่อาจบางวันอาจจะเป็น เสื้อกล้ามบางวันจะเป็นสายเดี่ยวแต่ท่าเดินฟิลลิ่งคือแบบดูออกเลยฟิลลิ่งเป็นคนที่ ต้องเป็นใครสักคนที่แบบไม่ธรรมดา perfect ท่านี้คุณทำได้เลยทันที Tim stop it <laughs> please stop it <laughs> พอดีเพื่อนแอบถ่ายวิดีโอเบื้องหลังไว้ด้วยนะคะ อ่ะ ไหนใครลุกขึ้นยืนแล้วทำตามอยู่บ้างใครลุกขึ้นยืนแล้วทำตามอยู่บ้างคอมเมนต์111เดี๋ยวนี้เลยฟิลลิ่งจะตบมือให้เดี๋ยวนี้ทันทีเร็วใครลุกขึ้นยืนแล้วทำตามอยู่บ้าง นี่คือท่าที่หนึ่งที่คุณเอาไปทำตามได้เลยนะดีมากๆท่าเนี้ยอะ ยืนอยู่แค่นี้ยังสวยเลยอะ แค่นี้เนี่ยยืนแค่เนี้ยสวย ยืนรอยืนเข้าแถวยืนทำอะไรก็ตามเนี่ยดูสิ แค่นี้ก็สวยแล้ว เห็นไหม แพงมากคุณไปย้อนดูรูปของพวกเคทมิดเดิลตันควีนอลิซาเบธหรือใครก็ตามที่เขาจับกระเป๋าที่เป็นแบบ handle แบบนี้นะเขาถือท่านี้กันหมดเลย โอเคจะสอนท่าที่2แล้วไหนใครพร้อมจะเรียนท่าที่2แล้วคอมเมนต์222เข้ามาค่ะใครพร้อมจะเรียนท่าที่2แล้วคอมเมนต์222เข้ามาค่ะใครพร้อมจะเรียนท่าที่2แล้วเร็วคอมเมนต์222เหมือนขายของนะไม่ได้ขายอะไรเลย ให้ปัญญาฟรีๆนะใครพร้อมจะเรียนข้อ2แล้วคอมเมนต์22เข้ามาค่ะ เร็วถ้าไม่มีจะจบไลฟ์จะลงไลฟ์แล้วนะใครพร้อมจะเรียนข้อ2คอมเมนต์222เข้ามาค่ะถ้าคุณพร้อมจะเรียนท่าที่2แล้วคอมเมนต์222เข้ามาเร็ว มีคนมาแล้วขอบคุณคุณครีมี่โฟกัสมากนะคะท่าที่2โอเคยังสอนเป็นแบบจับก่อนละกันนะท่าที่1จบไปแล้วนะท่านั้นดีมากเลยนะเอาไปทำทันทีนะคุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่ไปทำตามคุณ สุกัญญาคุณสุกัญญาบอก222อ่ะโอเคท่าที่2ท่าที่2 basic มากแค่จับ อย่างนี้ จับแบบนี้ แล้วก็เดินเห็นไหมโอเคเดี๋ยวจะทำเดินให้ดูจับธรรมดา แต่ข้างในเราดูดีข้างในเรามีความมั่นใจเรารู้สึกดีกับตัวเองว่าท่านี้เป็นท่าที่ระดับราชวงศ์เขาถือกันท่าถือท่าเดินคุณจะเปลี่ยนไปขอโทษลมแรงนิดนึงนะคะ ถ้ามันดูเบสิกมากนะแต่ความมั่นใจมันเปลี่ยนไปเวลาถือเห็นไหม แสงเริ่มไม่มีละแสงเริ่มเดี๋ยว แสงจะมีอีกสักพักสิคะครูฟิลลิ่งกำลังสอนแบบให้เพื่อนๆอยู่นี่ แต่ไหล่ต้องยังไง ไหล่เห็นไหมสังเกตไหล่ เหมือนท่าจะปกติแต่ไหล่คือยืดตรง ไหล่เอนไปด้านหลังนิดนึง นี่ นี่แค่นี้เอง แล้วก็จับให้มั่นใจเห็นไหม เห็นไหมง่ายไหม ง่าย อ่ะถือธรรมดาแต่ว่า ถือท่านี้แต่ห้ามอย่างนี้นะห้ามอย่างนี้ห้ามอย่างนี้ไม่เอาไหล่ยังไง ยืด ม้วนไปด้านหลัง ตลอดเวลา แล้วพยายามนะคะเวลาถืออย่าแบบยืนอย่างนี้พยายามแบบ ให้แขนกางออกนิดนึงนะสำหรับถ่ายรูปนะ แล้วก็เดินปกติจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ถ้าเป็นถืออย่างเดียวอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พิงจะใช้ข้างขวานะเพราะพิงถนัดข้างขวาพิงก็จะประมาณนี้ นี่ ใครยืนอยู่นะใครดูอยู่ที่บ้านลุกขึ้นยืนแล้วฝึกทำตามได้เลยค่ะ นี่ อ่ะจบแล้วสำหรับ ข้อที่2นะคะเดี๋ยวเราจะไปในใครพร้อมจะเรียนข้อ3แล้วบ้างเร็ว ใครพร้อมจะเรียนข้อ3คอมเมนต์333ถ้าคุณพร้อมจะเรียนข้อ3คอมเมนต์333ถ้าคุณพร้อมจะเรียนข้อ3นะคอมเมนต์333เร็ว ไหนใครพร้อมจะเรียนข้อ3คอมเมนต์333ใครพร้อมจะเรียนข้อ3คอมเมนต์333ให้ครูฟิลลิ่งชื่นใจหน่อยค่ะเร็วไม่งั้นลงไลฟ์จริงๆนะเป็นคนแบบว่า <laughs> เป็นคนที่ต้องการได้รับความสนใจ ถ้าคุณพร้อมจะเรียนข้อ3แล้วคอมเมนต์333คุณสุชาดา333ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะน่ารักมากคุณสุชาดาพอเข้ากลุ่มเรียนปุ๊บเข้ามาเรียนไลฟ์เลยใช่ไหมขอบคุณมากนะคะลิงจำได้นะ ลิงจำได้อ่ะข้อ3อ่ะโอเคนิดนึงเร็วๆนี้ลิงจะเปิดคอร์สนะคะสำหรับท่าถือทั้งหมดเคล็ดลับทั้งหมดในการเลือกกระเป๋า จริงๆกระเป๋าเนี่ยหลายคนอาจจะเปรียบเทียบหรือว่า compare ว่าเหมือนพอสอเพื่อนสาวที่แบบร่ำรวยเป็น ultra rich เป็นมหาเศรษฐีว่าบางท่าบางคนเขาก็ไม่ได้จับแบบนี้บางคนเขาก็ถือกระเป๋าหลักล้านแล้วก็ยังวางแบบนี้ได้เลยลิงบอกเลยว่าอย่าไป compare หรือเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเป็นใครอยากจะไปเป็น ประกาศกับโลกนี้ว่าคุณเป็นใครอ่ะคุณก็แค่ทำตามสิ่งนั้นไปอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะอ่ะให้โปรโมชั่นนิดนึงว่าเป็นคอร์สที่เปิดใหม่นะคะกับคอร์สเปลี่ยนป้าเป็นนางพญา Classy Process Classy Process จริงๆจะตั้งว่า Royal Process ด้วยแต่กลัวคนแบบไม่กล้าลงเรียนเพราะว่ามันหรูหราเกินไปก็เลยโอเคปรับเป็น Classy นะคะที่ทุกคนสามารถเรียนได้ให้โปรโมชั่นเฉพาะสงกรานต์นี้เท่านั้นนะพรุ่งนี้ปรับราคาทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคลาสเรียนของครูฟิลลิ่งอ่ะปรับขึ้นเรื่อยๆเป็นมินิคอร์สนะคะที่เรียนออนไลน์นะถ้าใครอยากเรียนสดเจอตัววันที่ 27 นี้มาเจอกันแต่ว่าเป็นอีกโปรนึงนะอันนี้โปรที่ให้ในไลฟ์นี้เป็นโปรออนไลน์ก่อนนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะสะดวกให้มาเจอตัวไหม <laughs> เพราะว่าค่อนข้างยุ่งนะอ่ะให้โปรพิเศษก่อนละกันนะคะสำหรับเรียนสดออนไลน์นะกับคอร์สเปลี่ยนป้าเป็นนางพญานะคะจากที่ปกติเนี่ยถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ 6,000 แต่เฉพาะไลฟ์นี้พิเศษโปรสงกรานต์นะคะอยู่ที่ 3999 เฮ้ยเป็นไปได้ไง 3999 คอร์สหลักพันของครูฟิลลิ่งมีด้วยเหรอคะ รอบนี้รอบเดียวรอบสุดท้ายนะคะให้ลงทะเบียนเฉพาะในไลฟ์สดไลฟ์นี้นะโอเคไปจบละถ้าใครอยากลงทะเบียนให้รีบติดต่อแอดมินมานะคะโปรอยู่ที่ 3999 โปร 39 3999อ่ะถูกแหละปกติจะ5ตัวแต่นี่เป็นพอดีเป็นมินิคอร์สสอนจบภายในวันเดียวนะโอเคไปที่ข้อ3กันเลยเมื่อกี้มีคนคอมเมนต์333คุณสุชาดาขอบคุณนะคะข้อ3ถ้าจะต้องเป็นกระเป๋าที่มีสายแนะนำคุณฟิลลิ่งแนะนำให้ซื้อกระเป๋าที่มีสายมาให้ด้วยเสมอนะคะเพราะว่าบางทีถือของเยอะวันนี้ฟิลลิ่งก็ใช้กระเป๋า2ใบนะไม่ได้ใช้ ฟิลลิ่งไม่ได้ใช้กระเป๋าใบเดียวนะคะใช้กระเป๋า2ใบขอโทษนะคะแบบก้มลงเก็บของกัน ฟิลลิ่งใช้กระเป๋า2ใบเนาะ หรือบางครั้งใช้เป็นกระเป๋าลากเวลาเดินทางจำเป็นมากๆที่ต้องมีสายนะคะเป็นอะไรที่คุ้มมากอ่ะ มาดูกัน นะคะโอเคถ้าถืออันนี้ฟิลลิ่ง เป็นสิ่งที่จำเป็น Elegance Lady ทุกคนควรทำผู้หญิงที่ดูดีมีระดับของฟิลลิ่งทุกคนควรทำนะคะนี่ แค่นี้เอง ท่าคือยังไงเดี๋ยวสอนก่อนท่าคือคล้องไว้ที่ไหล่จะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้แต่เวลาจับให้จับที่หูกระเป๋าแบบนี้ นี่ พอเวลาคุณจับที่หูกระเป๋าแบบนี้ใช่ไหมเห็นไหมว่าศอกของคุณมันทำองศากับร่างกายมันทำให้คุณดูผอมลงทันทีด้วย นี่แค่นี้เอง ไหล่ของคุณมันจะเพเยอไปมันจะงอไปด้านหลังอัตโนมัติอะ body language คุณจะแบบสวยมากแต่ครูฟิลลิ่งจะเดินให้ดูนะ ท่านี้ รองเท้าติดโอเค 3 2 1 let's go นี่ เดินธรรมดาจับกระเป๋า คุณดูผอมลงด้วยอาจจะม้วน Miss You ให้ดู <laughs> โอเคเอาเดินเดินใหม่ สลับมาด้านขวาบ้าง สลับมาด้านขวาบ้าง จับที่หูกระเป๋าอย่างนี้นะ แล้วก็เดิน เห็นไหม ว่ามันบังคับให้ body language คุณดูผอมลงด้วยทันที ห้ามจับแบบนี้นะ เพราะอะไรเห็นไหม มันทำให้คุณดูอ้วนแล้วดูไม่สวยลิงบอกหลายทีแล้วอย่าจับกระเป๋าแบบนี้เวลาเดิน หรือว่าอย่าปล่อยเดินกระเป๋าแบบนี้ ปล่อยเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ดี เพราะอะไร กระเป๋ามันสะบัดแล้วมันทำให้ท่าเดินที่คุณเดินดูไม่สวย body language คุณดูไม่สวยเลย ท่านี้เครดิตไมก้าเมเยอร์เลยนะคะ แล้วก็เคทมิดเดิลตันระดับราชวงศ์ทำนี้ทุกคนนี่ แค่นี้เอง ใครลุกขึ้นยืน ใครอยู่ที่บ้านแล้วดูไลฟ์นี้อยู่ ลุกขึ้นยืนเดี๋ยวนี้ มาทำตามเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีกระเป๋าก็ฝึกจับกลางอากาศก็ได้ อย่างนี้เดิน คุณดูผอมลงทันทีเลย นี่ฟิลลิ่งถนัดข้างนี้ขอโทษนะคะ นี่ นี่ วันนี้มีคนดูเยอะมากๆเลยใน Facebook ฟิลลิ่งไม่ค่อยไลฟ์ขอบคุณนะคะอ่ะ นี่คือท่าที่3หลายคนอาจจะบอกว่า แบบนี้มันสะดวกกว่าครูฟิลลิ่งแบบนี้มันสะดวกกว่า แบบนี้มันดูทะมัดทะแมง ใช่ฟิลลิ่งยอมรับ แต่คุณไปย้อนดูรูปผู้หญิงที่อยู่ในระดับ high level หรือว่าระดับราชวงศ์หรือระดับเอาจริงๆอ่ะแบบ ไม่ใช่แค่รวยอ่ะแต่มีคลาสด้วยอยู่ในระดับที่เงินไม่สามารถซื้อได้อ่ะแบบระดับ title รวยอย่างเดียวไม่ได้ เขาไม่ถือกระเป๋าท่านี้กันฟิลลิ่งยอมรับว่าบางครั้งฟิลลิ่งก็ใช้ท่านี้ ในวันที่ฟิลลิ่งต้องถือของสองข้างแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นมันร่วงฟิลลิ่งยอมรับค่ะ แต่ว่าคุณเห็นไหม แบบนี้กับแบบเมื่อกี้ คอมเมนต์มาหน่อยเลยว่า แบบที่3หรือแบบที่4ดูแพงกว่ากัน3หรือ4แพงกว่ากันช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย นี่คือแบบที่4นะ นี่คือแบบที่4แบบที่3คือแบบนี้วันนี้คนดูไลฟ์ไม่ตกเลย ขอบคุณนะคะ คนดูอยู่เยอะมาก นี่ แบบที่3ดูแพงกว่าเยอะเห็นไหม ให้เทียบช็อตต่อช็อตยังไงก็ดูดีกว่า โอเค